อาญาสวรรค์ ถูกแล้วค่ะทูลหัวขาพี่ผกาของคุณ หญิงสาวใหญ่ชะอ้อนบอกเขาซุ้มเสียงหวานราวกับสาวรุ่นพร้อมกับกลิ้งเกลือกใบหน้ากับแผ่นอกกว้างของเขาโพดพยายามที่จะแกะวงแขนของพกายออกจากตัวเขาแต่หล่อนยิ่งรัดเข้าแน่นเข้าไม่ยอมปล่อยและเขย่งปลายเท้าขึ้นจูบปลายคางที่เขียวคลึ้มไปด้วยรอยเคราของเขาอย่างไร้ยางอาย พี่ผกายโปรดปล่อยผมเถอะครับเดี๋ยวใครมาเห็นเข้ามันเสียหายกันไปหมดทั้งพี่ผกายและผมโพดบอกด้วยสีหน้าบอกความยุ่งยากใจ โอ้ยดึกดื่นป่านนี้แล้วใครจะมาแลเห็นกันคะและที่นี่ก็เป็นห้องส่วนตัวของคุณโพด ใครจะเห็นหรือไม่เห็นผมก็คิดว่าไม่สมควรที่เราจะมาอยู่กันเช่นนี้พี่ประกายปล่อยผมดีกว่า นายพงศธรพูดเสียงขรึมหน้าเคร่ง นางชื่นกลิ่นจึงคลายวงแขนออกจากตัวเขาแล้วพูดขึ้นอย่างน้อยอกน้อยใจเสียงเครือว่า คุณโพดพูดราวกับไม่เคยอยู่เช่นนี้กับพี่งั้นแหละฮึเสียแรงที่พี่ยังเฝ้าจงรักภักดีต่อคุณโพดอยู่ พี่ประกายลืมไปแล้วกระมังว่าเดี๋ยวนี้พี่ประกายและผมมีสภาพแตกต่างกว่าเมื่อก่อนนี้ผมอยากให้พี่ประกายนึกถึงคุณบุญมีบ้าง เสียงของโพดอ่อนลงเมื่อชี้แจงให้หญิงสาวหวนคิดถึงสามีของหล่อน เรื่องอะไรพี่จะต้องไปคิดถึงคุณบุญมีในเมื่อพี่ไม่เคยรักเขาพี่รักคุณโพดต่างหากลืมไปแล้วหรือคะว่าพี่เป็นเมียของคุณโพดมาก่อน พี่ถูกเจ้าคุณอาบังคับให้แต่งงานกับคุณบุญมีเมื่อคุณโพดไปนอกและพอกลับมาคุณโพดก็แต่งงานกับคุณยุพดีตอนนั้นพี่เสียใจแทบเป็นบ้าคุณเองก็คงเหมือนพี่พกายใช่ไหมคะผมรักยุพดี โพดเน้นเสียงตอบ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีคุณยุพดีแล้วคุณโพดของพี่เป็นอิสระเราก็ควรจะมาร่วมชีวิตกันใหม่ หล่อนเปิดเผยถึงจุดมุ่งหมายโดยพยายามเลิกคิดริษยายุพดีในเมื่อสตรีผู้นั้นไม่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้แล้ว พี่พกายมีคุณบุญมีอยู่แล้วผมคิดว่าไม่ควรคิดอะไรอีก ชายหนุ่มเดินไปหยุดอยู่ที่หน้าต่างพกายจึงตามไปซบใบหน้ากับแผ่นหลังของเขาและพูดว่าพี่หย่ากับคุณบุญมีเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะจะแปลกอะไร แต่ผมจะแต่งงานใหม่ในเร็วๆนี้เขาแกล้งกุ แต่งกับใครกันคะในเมื่อคุณหญิงโสภิตาได้แต่งงานไปแล้วเมื่อเร็วๆนี้เองหล่อนถามเขาเสียงเยาะอย่างผู้มีชัยผมไม่ได้หมายถึงโสภิตาโพดตอบเสียงขุ่นพลางหันมาบอกพกายว่าพี่พกายโปรดกลับไปห้องพักของพี่พกายซะเถอะครับ นี่นี่หมายความว่าคุณโพดไม่ได้มีเยื่อใยต่อพี่เลยหรือคะ พกายถามเสียงเครือน้ำตาคลอ เรื่องราวต่างๆมันผ่านไปนานแล้วผมอยากให้พี่พกายลืมเสีย พี่ลืมไม่ได้หรอกค่ะเพราะเพราะพี่รักคุณโพดพี่ยังจำได้ถึงคืนที่พี่ได้ตกเป็นของคุณโพด คืนนั้นคุณโพดกอดพี่จูบพี่ไม่วางแล้วบอกว่ารักพี่พกายคนนี้พี่จำได้ หล่อนบีบน้ำตาคร่ำครวญถึงความหลังซึ่งโพธแสนละอายอดสูใจเมื่อหวนคิดถึงคืนนั้นคืนซึ่งเขาโพธพงศธรยังอยู่ในวัยสิบแปดปีเขายังอ่อนต่อโลกผู้หญิงและความรักเพียงถูกพกายยั่วยุให้ดื่มเหล้าและหล่อนเข้ามาเล้าโลมด้วยมารยาสวาทเขาก็กระโจนลงไปในหลุมสวาทที่หล่อนขุดไว้อย่างง่ายดายเขามัวเมาอยู่กับหล่อนพักหนึ่งแต่ต่อมาพอออกมาเผชิญโลกกว้างซึ่งไม่ใช่โรงเรียนประจำที่มีแต่เพื่อนชายและบ้านพงศธรซึ่งมีแต่พกายคอยปรนเปรอเอาอกเอาใจโพธก็รู้จักอะไรอะไรดีขึ้นชีวิตในมหาวิทยาลัยกว้างขวางและให้บทเรียนแก่เขาหลายอย่างรวมทั้งความรักอันแท้จริงไม่ใช่ความใคร่ที่พกายสอนเขายุพดีนรินทร์สอนให้เขารู้จักความรักพร้อมๆกับเธอด้วยความรักที่บริสุทธิ์แสนหวานอันทำให้เขาเริ่มรู้สึกตัวและปลีกตัวห่างจากพกายในเวลาต่อมาเรื่องมันแล้วไปแล้วไม่ควรที่พี่พกายจะรื้อฟื้นมาพูดในเมื่อเดี๋ยวนี้พี่พกายมีคุณบุญมีอยู่ทั้งคน และผมเพียงแต่นับถือพี่พกายเท่านั้น โพธพูดเสียงราบเรียบคำพูดในตอนท้ายของเขาทำให้นางชื่นกลิ่นเรียกเขาเสียงหลงอย่างน้อยใจเสียใจ คุณโพธ พร้อมกันนี้หล่อนก็ยกมือขึ้นปิดหน้าสะอึกสะอื้นปิ่มว่าหัวใจจะขาดไปรอนๆพี่พกายโพธเรียกหล่อนอย่างไม่สบายใจเมื่อหญิงสาวหมุนกายปราดไปทอดตัวนอนสะอึกสะอื้นร่ำไห้อยู่บนเตียงนอนของเขา แล้วก็รำพึงรำพันว่า คุณโพธใจร้ายไม่นึกถึงความหลังเลยนี่หรือเคยบอกว่ารักพี่คุณโพธไม่เคยให้อะไรพี่เลยนอกจากทำลายพี่ขยำขยี้พี่ราวกับดอกไม้ริมทางแล้วก็ทิ้งขว้างไปไม่อะไรเหลียวแลฮึ เดี๋ยวนี้คงเห็นพี่แก่ไปแล้วกระมังคะจึงไม่ต้องการพี่เตรียมเชยชมแม่สาวรุ่นต่อไป พกายตัดพ้อต่อว่าเขาในตอนท้ายอันเป็นเหตุให้โพธขุ่นเคืองละอายใจเพราะรู้ดีว่าพกายกราดไปที่พันเพ็ญและขวัญยี่หวา พี่พกายต้องการอะไรจากผมอีกเขาถามอย่างรำคาญเมื่อมายืนหน้าตึงอยู่หน้าเตียงนอนของเขาซึ่งมีพกายนอนฟุบหน้าสะอึกสะอื้นอยู่คำถามของโพธทำให้หญิงสาวผู้ร้อนสวาทผงกศีรษะขึ้นจากหมอนมองดูเขาพลางย้อนถามเขาเป็นเชิงอย่างน้ำใจว่า หากพี่บอกแล้วคุณโพธจะให้พี่หรือคะ ถ้าไม่สุดวิสัยผมก็จะให้เขาพูดห้วนๆแต่พกายไม่สนใจถือสาหล่อนมุ่งแต่จะเอาชนะเขา คุณโพธมานั่งใกล้ๆพี่สิคะแล้วพี่จะบอกหล่อนขยับกายลุกขึ้นนั่งและมองดูเขาด้วยประกายตาหวานฉ่ำไม่สนใจใยดีต่อแขนเสื้อนอนที่หลุดลุ่ยจากไหล่ไปติดอยู่ที่แขนโพธจำต้องทรุดตัวลงนั่งบนเตียงนั้นและยังไม่ทันที่เขาจะปริปากพูดว่าอะไรเขาก็ถูกพกายโอบแขนไปกอดรอบคอของเขาแล้วรั้งให้โน้มไปหาใบหน้าใกล้ใบหน้าของหล่อน จูบจูบพี่พกายสักนิดเถอะค่ะคุณโพธค่ะจูบสิคะ หล่อนวอนขอและเผยอริมฝีปากรอรับนายพงศธรจึงแตะริมฝีปากของเขาลงบนริมฝีปากหนาๆสีแดงสดของพกายนิดหนึ่งอย่างเสียไม่ได้พร้อมกันนั้นเขาก็บังเกิดความรู้สึกประหลาดขึ้นมาวูบหนึ่งเมื่อจิตกระวัดไปถึงริมฝีปากเล็กอิ่มเต็มอ่อนนุ่มดุจกลีบกุหลาบซึ่งมีสีชมพูระเรื่อตามธรรมชาติของขวัญยี่หวาพิทยายุทธ ขวัญยี่หวาฉันเป็นคนแรกใช่ไหมที่รู้ว่าปากเล็กที่ชอบเจรจาให้หัวใจของฉันเจ็บช้ำนั้นอ่อนนุ่มเพียงไหนและคงจะเป็นฉันอีกใช่ไหมที่รู้ว่าแก้มของเธอหอมกลิ่นสาบสาวต่อไปนี้เธอคงเกลียดในโพธพงศธรเพิ่มขึ้นอีก แต่แต่ฉันไม่เกลียดเธอหรอกแม่เด็กน้อย โพธรำพึงถึงขวัญยี่หวาโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจหัวใจของเขาเผลอไผลไปตามแรงปรารถนาและความรู้สึกใหม่ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้น ทำไมจูบพี่เหมือนไม่เต็มใจจูบพี่ใหม่เหมือนคืนวันนั้นสิคะทูลหัวขาหล่อนวิงวอนออดอ้อนอีกเมื่อชายหนุ่มถอนริมฝีปากของเขาจากปากของเธอโพธฟังคำวิงวอนนั้นอย่างตะขิดตะขวงใจแต่เพื่อให้พกายพ้นพ้นไปจากห้องของเขาเขาจึงจำต้องแนบริมฝีปากของเขาลงกับริมฝีปากของหล่อนอีกครั้งและฝืนใจให้นิ่มนวลอ่อนโยนกว่าครั้งแรกแล้วก็ถามหล่อนในเวลาต่อมาว่าพี่พกายคงไม่ต้องการอะไรจากผมอีกแล้ว ค่ะพี่ไม่ต้องการอะไรอีกนอกจากหล่อนทอดเสียงไม่ยอมกล่าวให้จบประโยคและยิ้มกับเขาอย่างเย้ายวนโพธจึงถามอย่างสงสัยว่านอกจากอะไรครับนอกจากคืนนี้พี่จะไม่ขอกลับห้องค่ะพี่ขออยู่ใกล้ๆคุณโพธสักคืนในเมื่อไหนๆพี่กับคุณโพธก็ไม่อาจที่จะกลับมาร่วมชีวิตกันอีกแล้ว นางชื่นกลิ่นตอบอย่างหน้าตาเฉย พี่พกายรู้ตัวหรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมาโปรดอย่าให้ผมเป็นเจ้ามนุษย์ที่เลวแสนเลวด้วยการเป็นชู้กับภรรยาผู้อื่นเลยพี่พกายโปรดกลับไปห้องเสียกลับไปเดี๋ยวนี้แหละโพธพูดเสียงขึงขังใบหน้าบึ้งตึงและปลดแขนทั้งสองของพกายที่โอบอยู่รอบคอเขาหญิงสาวแลเห็นเช่นนั้นจึงพูดด้วยเสียงเครือแผ่วว่า ใครบอกกันคะว่าพี่จะให้คุณโพธทำความชั่วอย่างนั้นพี่พกายเพียงแต่จะขออยู่ใกล้ๆคุณโพธเท่านั้นแต่ใครเขาจะเชื่อว่าผมกับพี่พกายไม่ได้ประพฤติตัวชั่วช้าหากเขารู้ว่าผมกับพี่พกายอยู่ด้วยกันตามลำพังในห้องนอนตลอดคืนโพธพูดเสียงขรึมพร้อมกับกล่าวเตือนให้พกายกลับห้องพักของหล่อนว่า นี่พี่พกายก็อยู่กับผมนานเกินสมควรแล้วควรจะกลับห้องพักเสียที ค่ะพี่จะกลับเดี๋ยวนี้หญิงสาวรับคำอย่างน้อยใจเสียใจและขุ่นใจระคนกันและครั้นพอหล่อนผุดลุกขึ้นยืนความคิดอย่างหนึ่งก็แล่นสู่สมองเจ้าเล่ห์ของหล่อนดังนั้นหล่อนจึงเดินออกไปจากห้องนั้นด้วยกิริยาเงื่องหงอยโดยไม่ปริปากพูดว่าอะไรอีก แต่ก่อนที่หล่อนจะก้าวพ้นประตูห้องร่างของหล่อนก็ส่วนเซคล้ายจะล้มลงจนต้องไขว่คว้าขอบประตูไว้แน่นโพธแลเห็นเช่นนั้นเขาจึงปราดเข้าไปประคองหล่อนไว้และถามว่าพี่พกายเป็นอะไรไปครับ พี่พี่รู้สึกหน้ามืดใครจะเป็นลมค่ะเออคุณโพธปล่อยพี่เถอะค่ะพี่กลับได้ หล่อนพูดเสียงเครือผมจะไปส่งเพราะตอนลงบันไดเดี๋ยวจะพลาดพลั้งไปครับแม้นเดี๋ยวนี้เขาจะผ่านโลกมามากและฉลาดรอบรู้โพธก็ยังไม่ทันเฉลียวใจคิดว่าเขากำลังถูกกลมารยาหญิง ไม่ต้องหรอกค่ะพี่ไปได้รบกวนคุณโพธเปล่าๆหล่อนอิดเอื้อนเมื่อรู้ว่าตนเป็นต่อไม่รบกวนอะไรผมหรอกผมจะไปส่งพี่พกายจนถึงหน้าห้อง เมื่อไม่เป็นการรบกวนพี่ก็ตามใจคุณโพธค่ะ ด้วยเหตุนี้ใครก็ตามที่แลเห็นโพธกับพกายย่อมไม่มีวันเข้าใจเป็นอื่นนอกจากเขาและหล่อนได้ช่วยกันสวมเขาลงบนศีรษะนายบุญมีชื่นกลิ่นเพราะโพธได้ประคองประกายออกจากห้องเขาไปส่งยังห้องของหล่อนในยามดึกสงัดของคืนนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นขวัญยิวาไม่ได้มาร่วมรับประทานอาหารเช้ากับประมุขของบ้านพงศธรดังเช่นเคยนับตั้งแต่พกายมาพักอยู่เวลาอาหารค่ำเท่านั้นที่เธอจำต้องมาร่วมโต๊ะรับประทานด้วยโดยไม่มีทางหลีกเลี่ยงเช้านี้ผู้ที่ร่วมโต๊ะรับประทานอาหารเช้ามีพระยานิติธรรมพงศธรโพธและประกายดังเช่นทุกเช้าแต่บรรยากาศในโต๊ะแลดูเงียบเหงาซบเซาไปทุกคนต่างก็ก้มหน้าก้มตารับประทานราวกับจะรีบไปธุระสำคัญที่ไหนสักแห่งหนึ่งผิดกับวันก่อนๆพกายผู้ที่ช่างเจรจาเช้านี้ดูราวว่าหล่อนไม่ได้เอาเสียงมาด้วยหล่อนจึงไม่ยอมปริปากสนทนาอะไรสำหรับพระยานิติธรรมพงศธรนั้นสีหน้าของท่านสงบเย็นชาจนโพธรู้สึกผิดปกติและไม่สบายใจในที่สุดอาหารเช้าอันแสนชืดชาก็ได้ผ่านไปก่อนที่ทุกคนจะแยกกลับไปที่พักของตนนั้นท่านเจ้าคุณก็ได้พูดกับบุตรชายของท่านเป็นเชิงออกคำสั่งว่า ประเดี๋ยวโพธเข้าไปพบพ่อที่ห้องหน่อยนะ ครับ โพธรีบรับคำท่านเจ้าคุณได้ออกจากห้องอาหารไปเป็นคนแรกพอท่านออกไปแล้วโพธก็จัดแจงขยับกายจะลุกขึ้นเดินออกไปเป็นคนที่สองแต่พกายได้ชิงเรียกเขาไว้เสียก่อนว่า เดี๋ยวก่อนค่ะคุณโพธ พี่พกายมีธุระอะไรกับผมหรือครับเขาถามอย่างสงสัย พี่พกายอยากจะพูดอะไรบางอย่างกับคุณโพธค่ะ เรื่องอะไรครับโพธถามอีก เรื่องเอ่อเรื่องเกี่ยวกับเมื่อคืนนี้ค่ะ พกายอ้อมแอมตอบโพธขยับปากจะซักถามให้รู้ความแต่พอเขาเหลือบไปเห็นเด็กสาวที่ก้าวเข้ามาในห้องนั้นเขาก็รีบพูดตัดบทว่าเอาไว้เวลาอื่นก็ได้กระมังครับเดี๋ยวผมจะต้องรีบไปพบเจ้าคุณพ่อก่อนพูดกับพกายจบโพธก็หันไปถามเด็กสาวที่เข้ามาใหม่ด้วยเสียงอ่อนโยนว่า มาเอาอะไรหรือขวัญยี่หวา ท่านให้มาเอาหนังสือพิมพ์ค่ะ ขวัญยิหวาตอบโดยไม่มองดูเขาแล้วก็เดินเข้าไปหยิบหนังสือพิมพ์ที่ท่านเจ้าคุณวางทิ้งไว้บนโต๊ะอาหารพอได้สิ่งที่ต้องการแล้วเธอก็เดินตัวตรงออกไปจากห้องนั้น เด็กสาวคนนี้ท่าทางแข็งแข็งพิกลแต่ทำไมเจ้าคุณอาโปรดปรานนักก็ไม่ทราบดูเหมือนยกย่องเป็นหลานปู่ไม่ใช่หรือคะพกายถามถึงจะไม่เกลียดขวัญยี่หวาเท่าพันเพ็ญหล่อนก็ไม่สู้ชอบหน้าขวัญยี่หวานักด้วยนึกชิงชังความงดงามน่ารักของเธอทั้งๆที่หล่อนกับขวัญยี่หวาวัยห่างกันมากมายเกินกว่าที่จะเป็นศัตรูคู่แข่งขันความงามซึ่งกันและกันได้ โพธพยักหน้ารับคำพูดของพกายโดยไม่พูดว่าอะไรนอกจากเอ่ยขอตัวจากหล่อนอีกครั้งแล้วเดินผละไปพอมาถึงห้องพักผ่อนของท่านเจ้าคุณบิดาโพธก็ก้าวเข้าไปในห้องนั้นด้วยฝีเท้าอันแผ่วเบาเพราะเขาแลเห็นท่านกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการอ่านหนังสือพิมพ์แต่ถึงแม้ว่าเขาจะก้าวเข้าไปในห้องแผ่วเบาสักเพียงใดท่านเจ้าคุณก็ยังได้ยินท่านจึงลดหนังสือพิมพ์ลงต่ำและพูดกับเขาด้วยสีหน้าสงบเฉยเมยว่า นั่งสิเจ้าคุณพ่อทำไมไม่ให้ขวัญยี่หวาอ่านให้ฟังล่ะครับ โพธเดินมาทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตัวที่อยู่ตรงกันข้ามกับท่านเจ้าคุณบิดาพลางถามเสียงอ่อนโยนเป็นการประจบเพราะรู้สึกหวั่นใจในน้ำเสียงและสีหน้าของท่าน พ่อมีเรื่องจะพูดกับโพธเป็นการส่วนตัวพ่อจึงให้ยี่หวาออกไปเสียจากห้องนี้ เออเจ้าคุณพ่อมีเรื่องอะไรจะพูดกับผมหรือครับเขากลั้นใจถาม มีสิหากไม่มีพ่อคงไม่ขอพบแก ท่านเน้นเสียง คำว่าแกซึ่งท่านใช้กับเขานี้บอกให้โพธรู้ได้ทันทีว่าท่านกำลังมีเรื่องโกรธไม่พอใจเขาดังนั้นเขาจึงไม่ปริปากซักถามอะไรอีกนอกจากนิ่งรอรับฟังอย่างสงบซึ่งท่านก็ได้พูดต่อไปว่า พ่อไม่นึกเลยว่าจะมีเรื่องที่น่าบัดสีเกิดขึ้นในพงศธรอีกครั้ง เจ้าเจ้าคุณพ่อหมายถึงอะไรครับ โพธถามอย่างตกใจเมื่อแลเห็นใบหน้าของท่านเจ้าคุณบิดาครึ่งเครียดครั้นแล้วในวินาทีต่อมาใบหน้าของโพธก็ต้องซีดเผือดเมื่อได้ยินท่านตอบเขาเสียงเยาะว่า ฮึ หมายถึงอะไรพ่อก็หมายถึงเรื่องบัดสีที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะสิแกมีอะไรที่จะแก้ตัวไม่ว่าพกายเข้าไปในห้องแกทำไมเท่านั้นยังไม่พอกลัวใครเขาจะไม่เห็นความระยำของแกแกยังอุตส่าห์ประคองพกายไปส่งถึงห้องคงนึกว่าดึกดื่นไม่มีใครมาแลเห็นความเลวระยำของแกกระมังแกผิดครั้งแรกไปเพราะนางพกายพ่อให้อภัยแกเพราะแกยังเด็กอยู่แต่ครั้งนี้พ่อเสียใจไม่คิดว่าเลือดของพงศธร จะชั่วช้าสารเลวถึงเพียงนี้ ตอนท้ายเสียงของท่านแหบเครือด้วยความเสียใจและผิดหวังโพธจึงรีบบอกให้ท่านเข้าใจว่า เจ้าคุณพ่อโปรดฟังผมก่อน แกจะแก้ตัวอะไรก็จงว่ามา ผมไม่มีอะไรจะแก้ตัวเจ้าคุณพ่อจะเอาผมไปสาบานที่ไหนก็ได้เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ล่วงเกินพี่พกายเกินขอบเขต ทุกวันนี้ผมก็เลวร้ายพออยู่แล้วในสายตาของผู้อื่นผมจึงไม่ต้องการที่จะเป็นคนเลวกว่าที่เลวอยู่แล้ว ต่อจากนั้นโพธก็เล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเมื่อคืนนี้ให้ท่านเจ้าขุนบิดาของเขาฟังโดยตลอดและสรุปท้ายว่าเจ้าคุณพ่อโปรดเชื่อผมเถิดโพธของเจ้าคุณพ่อคนนี้อายุสามสิบห้าแล้วไม่ใช่อายุสิบแปดผมมีสติพอที่จะเหนี่ยวรั้งใจตนเองไม่ให้กระทำสิ่งที่เป็นความชั่วพงศธรหมองมัวเพราะผมมามากแล้ว ผมหรือจะยอมให้หมองมัวอีกข้อสำคัญถึงพี่พกายจะไม่มีคุณบุญมีผมก็ยุ่งเกี่ยวกับเธอไม่ได้เพราะผมไม่ได้รักพี่พกายทุกอย่างที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นผมกล้าเรียนเจ้าคุณพ่อว่ามันเกิดจากฤทธิ์เหล้าอารมณ์และความใคร่ไม่ใช่ความรักซึ่งผมจะไม่ขอกล่าวโทษว่าต้นเหตุนั้นเกิดขึ้นจากพี่พกายในเมื่อผมเองก็ผิด เอาเถอะพ่อจะเชื่อแกว่าเมื่อคืนแกไม่ได้ล่วงเกินอะไรพกายแต่พ่อก็อยากจะขอเตือนแกว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วแกควรห่างพกายให้มากหากไม่เกรงว่าเรื่องมันจะอื้อฉาวเป็นที่อับอายขายหน้าแล้วก็พ่อจะบอกให้พกายขนข้าวขนของกลับไปบ้านของมันเสียวันนี้หนังคนนี้ไม่รู้ว่านิสัยของมันชั่วช้าเหมือนใครพ่อแม่ของมันหรือก็เป็นคนดีทั้งนั้น ประมุขของบ้านพงศธรพูดถึงหลานสาวห่างๆของท่านอย่างชิงชังในความชั่ว เจ้าคุณพ่อโปรดทำใจให้สบายเถิดครับผมสัญญาว่าเรื่องเสื่อมเสียหน้าบัดสีเช่นนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกในพงศธรของเจ้าคุณพ่อ โพธให้คำมั่นสัญญาด้วยเสียงหนักแน่นเพื่อให้ผู้กำเนิดของเขาจะได้สบายใจคลายวิตกกังวล ก่อนที่มหาวิทยาลัยจะเปิดเรียนสองสัปดาห์ขวัญยี่หวาก็ได้รับข่าวการป่วยของคุณชื่นชมผู้เปรียบเสมือนญาติคนเดียวที่เธอเหลืออยู่ฉะนั้นเธอจึงเต็มไปด้วยความวิตกทุกข์ร้อนและได้ตัดสินใจขออนุญาตท่านเจ้าคุณไปเยี่ยมซึ่งท่านก็ได้อนุญาตอย่างง่ายดายทั้งบอกเธอด้วยความปราณีว่า ไปเถิดปู่อนุญาตยี่หวาจะไปเมื่อไรล่ะหากเจ้าคุณปู่ไม่ขัดข้องยี่หวาอยากไปวันนี้เจ้าค่ะ เด็กสาวตอบเสียงอ่อนหวานปู่ไม่ขัดข้องหรอกยี่หวาไปจัดแจงแต่งตัวได้แล้วปู่จะให้คุณโพธเขาเอารถไปส่งท่านพูดอย่างใจดีส่วนขวัญยี่หวานั้นพอได้ยินท่านพูดถึงบุตรชายของท่านสีหน้าและแววตาของเธอก็เปลี่ยนไป แต่จะอย่างไรก็ตามเธอได้ฝืนใจพูดด้วยเสียงที่เป็นปกติว่า ยี่หวาไปคนเดียวก็ได้เจ้าค่ะไม่จำเป็นต้องรบกวนคุณโพธ ไม่ได้รบกวนอะไรหรอกเพราะประเดี๋ยวคุณโพธเขาก็ต้องออกไปดูงานที่บริษัทเหมือนกัน ท่านเจ้าคุณไม่ยอมให้เด็กสาวบ่ายเบี่ยง ดังนั้นเธอจึงหมดหนทางหลีกเลี่ยงจากการพบปะตามลำพังกับโพธทั้งที่เธอได้เลี่ยงพ้นจากเขามาได้เป็นเวลานานหลายวัน นับแต่วันเกิดเหตุ โพธพงศธรมองดูกิริยาที่นั่งเบียดชิดประตูรถและเอียงหน้าด้านข้างให้เขาของขวัญยี่หวาอย่างขุ่นใจ ขวางตาและขบขันระคนกัน เขารู้ดีว่าขวัญยี่หวาจำใจมากับเขาเพราะเธอไม่อาจขัดคำสั่งของเจ้าคุณบิดาของเขาได้ ปิดประตูรถแน่นหรือเปล่า นั่งแบบนั้นน่ะระวังจะตกลงไป ซ้ำใครเขาเห็นเข้าเขาจะนึกว่าเธอเพิ่งเคยเห็นกรุงเทพ โพธพูดขึ้นเป็นการทำลายความเงียบเด็กสาวเม้มริมฝีปากแน่นไม่พูดว่าอะไร นอกจากขยับกายตั้งตรงดวงตามองตรงออกไปเบื้องหน้าไม่ยอมเหลือบมาทางโพธซึ่งเป็นการแสดงว่าเมื่อเกลียดแล้วหน้าก็ไม่อยากมอง คุณป้าชื่นชมของเธอไม่สบายเป็นอะไร ชายหนุ่มถามขึ้นอีก แม่ปไหลโทรมาบอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ ขวัญยี่หวาตอบอย่างเสียไม่ได้ ท่านเป็นมาหลายวันแล้วหรือ เพิ่งเป็นมาได้สองวันค่ะ มีหมอที่ไหนมารักษาหรือเปล่า เขาถามอีกเป็นการชวนสนทนาจนขวัญยี่หวารู้สึกเบื่อไม่อยากตอบ ดังนั้นจึงตอบห้วนๆว่า ไม่ทราบค่ะ ถึงดูเหมือนโพธจะอ่านความรู้สึกของเธอออก เขาจึงหันมามองดูเธอนิดหนึ่งแล้วจึงพูดด้วยเสียงขื่นๆว่า เธอเกลียดฉันมากจนไม่อยากมองหน้าไม่อยากพูดทีเดียวหรือขวัญยี่หวา